สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้ก็บ่ายแล้วนะคะน่าสิบ่ายสองแล้ว พ่อก็ส่งฮานอยมัดรวมมาให้แล้วนะคะเนาะก็มีน้องๆคอมเมนต์หาอยู่ค่ะ น้อยบ่มีเหรอ ก็เมื่อวานนี้คนกำแพงก็บ่ได้ลงนะคะบ่ได้ลงฮานอยนะคะ รู้สึกว่า อ่า วันที่เจ็ด วันที่เจ็ดคนกำแพงบ่ได้ลงนะฮานอยนี่ ได้ลงแต่ลาวพัฒนาตั้งแต่ เหมือนสิบ่ได้ลงค่ะเมื่อวานนี้เลยบ่รู้ว่าแนวทางฮานอยอ่ะอ่าออกหยังแต่ว่ามีพี่โทรมาหาอยู่ค่ะว่าหั้นน่ะว่า ของย่านาคีเพิ่นเข้าน้อยเจ็ดศูนย์แต่คนกำแพงก็บ่ได้เบิ่งนะคะบ่รู้ว่าเข้าตำแหน่งอ่าตัวใด ของอ่าปกติหรือว่าจั่งใด เพิ่นเพิ่นว่าน่าสิเป็นปกติเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดของย่านาคีเพิ่นน้อยหางค่ะแล้วก็เพิ่นก็ลาวบวกน้อยนะคะอ่าไปน้อยได้เพิ่นว่าจั่งซั้นนะคะเนาะ เพิ่นก็ยินดีที่สิให้เอา แนวทางมามาลงอยู่ค่ะเพิ่นบอกอยู่ ของเพิ่นเข้านะคะเข้าดีนะคะเนาะ ก็บ่ผิดหวังอะค่ะพอดีเลยมาบวกกับ อ่าของพ่อเสริฐก็มาดีเหมือนกันนะคะของพ่อเสริฐนี่ยืนยงคงกระพันอยู่แล้วล่ะอันนี้เราบ่ต้อง <laughs> บ่ต้องพูดถึงหรอกอันเนี้ยเพิ่นยังยังหลุดยังเก่งก็แค่ อ่าหลุดงวดหนึ่งงวดสองงวดสามเนี่ยพอสิไล่มาติดๆเลยค่ะ ก็เข้าปังใดปังใดเลยแล้วค่ะแต่ว่าของพ่อนี่คอยสิล่างเป็นบนบนเป็นล่างเท่านั้นเองนะคะเนาะแต่แนวทางของพ่อก็น้อยตัวค่ะตอนเนี้ย ให้น้อยตัว บ่บ่ต้องอ่าไปไล่เลียงคือสมัยก่อนนะคะ ว่ากันเป็นสมัยเลยนี่ก็ได้ <laughs> แต่ก่อนพ่อสิให้เยอะตัวสักหน่อยนะคะเราตัววงเนี่ยพ่อสิบ่ค่อยบ่ค่อยมาค่ะสิมาอยู่ตัวบ่วงนะคะ กะเพิ่นว่าอย่าวงหวย อย่าวงตัวเลขแนวทางถ้าวงแล้วเพิ่นสิบ่ออกเพิ่นสิไปออกตัวบ่วงว่าซั่นว่าจักว่าจริงบ่จริงก็บ่รู้นะอันนี้คนกำแพงได้ยินมาตั้งแต่ นานมากเลยค่ะ แต่กี้คนกำแพงบ่ทันได้อ่าเฮ็ดช่องให้พ่อเสริฐนะคะ คนกำแพงสิคอมเมนต์ไปบอกพี่ๆที่ที่ลงแนวทางว่าอย่าวงหวย <laughs> จะว่าเพิ่นอ่านบ่อ่านเราก็บ่รู้นะคะ เราก็คอมเมนต์ไปจั่งซั้นล่ะ จะวงหวยทำไม เดี๋ยวไม่ออกคนกำแพงก็สิคอมเมนต์ไปแบบนี้นะคะเนาะ นี่ก็ ก็เห็นแต่เพิ่นวงเอาวงเอาวงเอานะคะเนาะแต่ตัววงเพิ่นก็น้อยที่สิออกนะคะสังเกตเบิ่งโลด เรื่องจริงนะคะเนี่ยบ่แม่น <laughs> บ่แม่นเว้าเล่น กะเดี๋ยวเราก็สิไปพบกับฮานอยมัดรวมของพ่อเสริฐนะคะคลิปนี้นะคะเนาะ คลิปเดียว กะมื้ออื่นก็สิ ไปของเซียนน้อยแล้วก็พ่อเสริฐด้วยนะคะ น่าจะเป็นตอนแลงนะคะ ตอนนี้คนกำแพงกำลังยุ่งงานอยู่นะคะ ก็เลย อ่าสิลงฮานอยให้จักคลิปหนึ่งก่อนนะคะพี่ๆเนาะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งฮานอยมัดรวมของพ่อจักหน่อยนะคะ เมื่อวานนี่คนคำแพงก็ บ่ได้เบิ่งว่าเพิ่นออกหยังออกหยังแหน่ แต่ว่าพี่ๆที่เพิ่นลงทุนไว้เพิ่นก็สิรู้เบิดแล้วล่ะค่ะ เพราะว่า ถ้าของผู้ใดเข้าก็โทรศัพท์ก็สิดังติ๊งติ๊งติ๊ง <laughs> มีสัญญาณการ มีสัญญาณการจ่ายแล้วล่ะค่ะเนาะ ค่ะถ้าของไผบ่เข้าเพิ่นก็สิเงียบหน่อยนะคะเนาะ ฮานอยมัดรวมพ่อเสริฐนะคะ วันที่แปดนะคะก็มื้อนี้ก็คือวันที่แปดนะคะ นี่ค่ะพี่ๆค่ะแจมแป๊ด <laughs> ฮานอยมัดรวมวันที่แปดสิงหานะคะนะสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ วิ่งเด่นสองนะคะ รองหนึ่งนะคะกันเจ็ดรูดสองนะคะ กะเฉพาะกิจกับสองนะคะพิเศษสามปกติแปด วี ไอ พี เจ็ดนะคะ มาพีเลยค่ะสองตัวเลยค่ะศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่งนะคะแปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง ห้านะคะหนึ่ง สาม สอง สาม เจ็ด เจ็ดค่ะแปด เก้าค่ะสอง สี่ค่ะสอง สอง และสี่ สอง สี่นะคะสี่ สอง หนึ่งนะคะ เจ็ด สอง ห้านะคะ หก หนึ่ง เจ็ดอ่าเจ็ด สอง สองและสอง เจ็ด เจ็ดค่ะ แปด เจ็ด เจ็ดค่ะ พ่อชอบให้เลขเบิ้ลนะคะแล้วก็ม้าของเพิ่นนะคะเพิ่นให้ก็ม้าของเพิ่นอีหลีนะคะเลขเบิ้ลเนี่ยที่พ่อให้ไปเนี่ย เดี๋ยวคอยเบิ่งเด้อเบิ้ลตัวใดอะสิมาเจ็ดเจ็ดบ่สองสองบ่ เดี๋ยวคอยเบิ่งสิมาของพ่อก็แล้วกันเนี่ย กะอ่าตามนี้เลยนะคะเนาะฮานอยมัดรวมของพ่อนะคะนะขอให้พี่ๆปังๆเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ เก็บใส่กระเป๋ารอลาวพัฒนามื้ออื่นก็สิได้มีลงทุนลงร้อนต่อไปอีกจักหน่อย <laughs> เมื่อคืนนี้เป็นใดแน่ค่ะ <laughs> สี่ศูนย์สองนะคะห้าสี่นะคะเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวมื้ออื่นเฮามาว่ากันไว้ค่ะบ่ต้องกลัวกันมีให้แก้ตัวอาทิตย์ละสามวัน <laughs> ขอบคุณพี่ๆนะคะกับน้องๆที่คอมเมนต์มาน่ารักมากเลยค่ะคิดถึงนะคะคิดถึงทุกๆคนนะคะ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะเด้อ ให้พ่อก็สุขภาพแข็งแรงคือกันนะคะพ่อเสริฐนะคะเนาะขอบคุณพ่อมากๆค่ะสวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะนะ